นะคะไทยที่เราเห็นส่วนมากก็ จะมีอะไรอะมีกะทินะกะทินะเครื่องแกง นะคะเครื่องแกงมาม่านะคะมาม่าก็แพงกว่าบ้านเราหลาย
เราทุกคนเนี่ยอยู่ในหัวอกเดียวกัน ที่อยากจะเห็นผลิตภัณฑ์ของเราไปได้ไกลที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้นะครับ ผมเองเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังในการบรรยายวันนี้ว่าเอ๊ะเราเดินทางมาอย่างไร แล้วก็เคล็ดลับในการที่ผมไปออกตลาดใน
มาใหม่ๆอะค่ะ คือองค์กรที่มุ่งมั่นให้บริการศุลกากรเป็นเลิศ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของเศรษฐกิจไทยและเชื่อมโยงการค้าโลกนะคะ
อันนี้เริ่มตอนนั้นไม่รู้อะไรเลยนะคะไม่รู้อะไรเลยมันจะมีงานที่เมืองทองมีอะไรที่กรุงเทพเนี่ย อ่ะไปออกงาน คนเชียงใหม่ไม่กินไม่เป็นไรเอาไปขายให้คนกรุงเทพก็ได้
บอกว่า ในส่วนของตลาดที่บอกว่าความเป็นไปเป็นมาเนี่ยว่าเราได้ตลาดต่างประเทศได้ยังไงคือหลายๆคนคงมีคำถามตรงนี้แหละว่าทำยังไงถึงจะไปตลาดต่างประเทศ
ผลิตภัณฑ์ของผมเป็นถั่วแมคคาเดเมียแปรรูปนะครับ วันนี้นะครับก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับ ได้รับประโยชน์เป็นอย่างยิ่งครับ ในเรื่องการ แพคเกจจิ้งนะครับ การทำแพคเกจจิ้งใหม่
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพรนิภาอุปโนนะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเมืองเหนือ มาจากอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็คือดีใจนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมของวันนี้นะคะ ที่มาฟังสัมมนาอบรม วันนี้ทั้งวันก็ได้ความรู้หลาย ๆ ด้านนะคะ ที่สามารถ มาพัฒนาของกลุ่ม เพื่อให้สินค้าเราเนี่ยได้เติบโตหรือว่าขยายทางการตลาดหรือว่าอะไรเนี่ยในอนาคตได้นะคะ
ครับสวัสดีครับผมสมฤทธิ์ชุนตปาครับตัวแทนของกลุ่มบุษราคำขนมตองม้วนดีใจครับวันนี้ได้มารับซึมซับเอาความรู้จากครูบาอาจารย์ที่เปิ้นแนะนำให้เราหลายอย่างหลายด้านและพร้อมที่จะเอาไปปฏิบัติในกลุ่มงานของบุษราคำขนมทองม้วนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิยพรสมพงศ์ประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านริมร่องมาจากจังหวัดลำพูนนะคะ ในวันนี้นะคะก็ได้มาเข้าร่วมอบรมนะคะ ซึ่งได้นำความรู้ที่ได้อบรม 2 วันนี้นะคะ กลับไปพัฒนาศักยภาพของกลุ่มนะคะ เพื่อจะยกระดับสินค้าของเรานะคะ ก้าวเข้าไปสู่ยังตลาดอาเซียนค่ะ